ยี่สิบห้า กันยายน สองห้าหกสอง เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีที่กองบังคับการปราบปราม ตัวแทนกลุ่มผู้เสียหายกว่า สิบ คนพากันเดินทางเข้าพบกับพันตำรวจเอกอเนกเตาสุภาพรองผู้บังคับการปราบปรามเพื่อแจ้งความดำเนินคดีกับหนึ่งสุพรรณเจ้าของเพจชมรมพรหมเทวาที่อ้างตัวเป็นเซียนพระมีความเชี่ยวชาญในการตรวจสอบพระสมเด็จก่อนหลอกตรวจสอบพระสมเด็จเพื่อออกใบรับรองว่าเป็นพระแท้โดยมีค่าใช้จ่ายองค์ละ ห้าร้อยถึงสองพัน บาท มูลค่าความเสียหายกว่า สิบ ล้านบาทโดยนายอมรินทร์ลำดวน สี่สิบสาม ปีหนึ่งในผู้เสียหายก็กล่าวว่าตนชอบสะสมและศึกษาเรื่องพระสมเด็จมานานเมื่อ สิบเก้า เมษายน สองห้าหกหนึ่ง ได้พบเพจ เฟซบุ๊ก ที่ชื่อว่าชมรมพรหมเทวา ซึ่งเป็นเพจเกี่ยวกับการรับรองพระแท้เรียกว่าใบ certificate ก็จึงได้สมัครเป็นสมาชิกเพจต่อมาทางเพจก็ออกประกาศว่าจะมีการสร้างศูนย์เรียนรู้พระสมเด็จพื้นที่ร้อยกว่าไร่สร้างในเขตจังหวัดสุพรรณบุรีก็จึงเชิญชวนสมาชิกเพจนำพระสมเด็จมาตรวจสอบเพื่อที่จะออกใบรับรองพระแท้ให้ โดยมีค่าตรวจสอบองค์ละ ห้าร้อยถึงสองพัน บาท นายอมรินทร์กล่าวต่อว่านอกจากนี้ทางเจ้าของเพจก็ยังอ้างตัวเป็นประธานเครือข่ายนำพระไปประมูลที่ยุโรปโดยบอกว่าหากพระองค์ไหนที่ทางชมรมการันตีแล้วว่าเป็นพระแท้ก็จะมีการนำไปประมูลตั้งแต่หลักล้านถึงหลักสิบล้านขึ้นไป เบื้องต้นสมาชิกในชมรมก็นำพระไปให้ตรวจสอบหลายพันองค์ซึ่งพระสมเด็จส่วนใหญ่สมาชิกเช่ามาตามแผงพระต่างๆบางองค์ก็เช่ามาตามตลาดนัดเฉลี่ยองค์ละ หนึ่งพัน บาท ก็จึงนำมาให้ทางเพจตรวจสอบจนได้ใบรับรองว่าเป็นพระแท้หลายองค์จากนั้นทางเพจอาสาจะนำพระไปประมูลให้แต่เมื่อเวลาผ่านไปกว่าหนึ่งปีปรากฏว่าสมาชิกหลายรายก็ไม่ได้เงินค่าประมูลพระ ก็จึงทวงขอพระคืนแต่ก็ถูกบ่ายเบี่ยงมาตลอดเมื่อแน่ใจว่าถูกหลอกลวงก็จึงรวมตัวมาแจ้งความพนักงานสอบสวนกองปราบปราม ข้อหาฉ้อโกงกับนายหนึ่งสุพรรณเจ้าของเพจเบื้องต้นพันตำรวจเอกอเนกก็สั่งการให้พนักงานสอบสวนรับเรื่องเอาไว้สอบปากคำผู้เสียหายจากนั้นก็จะได้รวบรวมพยานหลักฐานก่อนส่งเรื่องนำเสนอผู้บังคับบัญชาพิจารณาสั่งการในลำดับชั้นต่อไป
เดี๋ยวให้ให้เหมือนในรูปตรงกับในรูปทุกอย่าง
อืม
คุณสามารถ ตามนี้เลย
เอาไปให้เขา
เขาจะรับซื้อ
ถือไว้รับซื้อคืน
รับซื้อคือ
สิบล้าน ยี่สิบสามตุลา
ที่ผ่านมา
หกหนึ่งเนี่ยนะ
ได้
ตั้งปีที่แล้วนะ
ปีแล้วสองตุลานู่น
ปีที่แล้วสองของสองตุลาหก
นี่นี่นี่จะปีแล้วเนี่ย
อืมเราเอาไปให้เขาแล้ว
คือตอนหลังมาไอ้จากสิบล้านเนี่ยไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่แล้ว
มันพลิกเกมมันพลิกหมดเลย
อืม
เหลือองค์ละหนึ่งแสน
อืม
เหลือองค์ละหนึ่งแสนเนี่ยที่ใบเมื่อกี้ที่สัญญาน่ะ
อืม
ผมได้ส่งพระไปทั้งหมดสี่สิบหกองค์อ่าองค์ละแสนเนี่ยไม่จากจากสิบล้านไม่ได้กูเอาองค์แสนก็ยังดีวะ
อืม แล้วพี่ไปหามาจากองค์เท่าไหร่เนี่ย
ก็ข้างทางเนี่ย
ข้างทาง
องค์ละร้อยสองร้อยสามร้อยนี่แหละเอากันในเมื่อเขาตรวจว่าเป็นของแท้ไง
อ้าว อืม
ก็ในเมื่อคุณบอกว่าเป็นของแท้คุณการันตีให้ผมมีลายเซ็นอะไรพวกนี้ให้หมดเลยเนี่ย ถามว่าพี่เอาไหม
อืม
ส่งไปกี่องค์กี่องค์ก็แท้ทุกองค์ ไม่ สมมติส่งไปร้อยองค์อาจจะรอดมาสักสามสี่องค์
ทุกคนเป็นอย่างนี้หมด